ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Saints Row ครับ เรื่องราวในภาคที่ 1 จะเริ่มขึ้นที่ตัวละครไร้ชื่อของเราเดินทางมาถึงเมืองสติลวอเตอร์ย่าน Saints Row และได้เห็นการตีกันของแก๊งสามสี แต่พอฆ่ากันหมด คนของแก๊งสีเหลืองที่เหลือรอดก็จะมาฆ่าเราต่อเพื่อกำจัดผู้รู้เห็นเหตุการณ์ โชคดีที่ทรอยและจูเลียสแก๊ง Third Street Saints หรือ The Saints มาช่วยไว้ได้ทัน แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะไป จูเลียสได้บอกไว้ว่า ถ้าหากว่าเราอยากมีส่วนร่วมในการแก้สงครามแก๊งใน Saints Row ให้เราไปหาเขาที่โบสถ์ที่นั่นจูเลียสจะอธิบายให้ฟังว่าแก๊งทั้ง 3 ที่สร้างความวุ่นวายในตอนนี้คือแก๊งสีแดง Los Canales แก๊งสีน้ำเงิน West Side Roller และแก๊งสีเหลือง Vice King แก๊งสีม่วงของพวกเขา The Saints จึงคิดจะล้มทั้ง 3 แก๊งนั้นและครอบครองเมือง Stillwater หลังจากถูกซ้อมรับน้องนิดหน่อย เราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของแก๊ง The Saints ทรอยเลยพาเราไปซื้ออาวุธและสอนระบบต่างๆ ก่อนจะเริ่มทำงานช่วยกลุ่ม The Saints ทั้งงานบู๊และการซื้อขายผิดกฎหมายทำให้ The Saints ได้ครองย่าน Saints Row ถึงอย่างนั้นทั้ง 3 แก๊งก็คงไม่ยอมแพ้และกลับมาอีกเรื่อยๆ จูเลียสเลยมอบหมายให้เด็กซ์จัดการแก๊งคานาเลส ทรอยจัดการแก๊งไวส์คิงแต่ทรอยปฏิเสธ จอห์นนี่แกตเลยอาสาจะจัดการเอง และลินจะถูกส่งเข้าไปเป็นสายในแก๊งโรลเลอร์เพื่อหาข้อมูลเพิ่ม ซึ่งนี่คือ 3 คนที่เราจะต้องร่วมงานด้วยเพื่อยึดเมืองสติลวอเตอร์ มาเริ่มต้นกันที่ลอสคานาเลสแก๊งแรกที่ถูกก่อตั้งในเมืองสติลวอเตอร์และครอบครองเมืองนี้จนกระทั่งไวส์คิงแย่งไป โดยตัวหลักของแก๊งนี้คือคู่พี่น้องเฮกเตอร์และแองเจโลโลเปสที่เป็นหัวหน้า และวิกเตอร์ที่เป็นมือขวา นอกจากนี้คานาเลสยังมีองค์กรค้ายารายใหญ่จากโคลัมเบียคอยหนุนหลัง แต่ยาเสพติดเป็นสิ่งให้โทษครับ ถ้าหากว่าจะหาอะไรเข้าตัวสักอย่างหนึ่งก็ควรจะต้องเป็นของที่ดีต่อสุขภาพ อย่างแกรนเน่ขนมของเกมเมอร์มินิคุกกี้2รสชาติใหม่ รสช็อกโกแลตชิพและรส white choc แครนเบอร์รี่ ผสมธัญพืชแสนอร่อยอย่างอัลมอนด์ สามารถหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคาเพียงห่อละ 10 บาท และหากซื้อครบ 240 บาท สามารถนำใบเสร็จไปส่งที่ inbox ของแกรนเน่เพื่อรับของพรีเมียมได้ฟรีอีกด้วยครับ ในเมื่อศัตรูของพวกเขาไม่ธรรมดา เด็กซ์เลยอยากทำงานนี้อย่างรอบคอบ และไม่ให้จอห์นนี่ที่ใจร้อนมาร่วมภารกิจด้วย เริ่มต้นที่การส่งเราไปทำลายห้องผลิตยาเพื่อตัดรายได้ของคานาเลส ตามด้วยการปล้นรถขนยา เฮกเตอร์จึงสั่งให้แองเจโลกับวิกเตอร์ไปโจมตีเดอะเซนทันที เพื่อแสดงให้พวกโคลัมเบียเห็นว่าพวกเขาไม่ได้อ่อนแอ เด็กซ์เลยส่งเราไปจัดการคนของคานาเลสที่เพ่นพ่านอยู่ทั่วทั้งเมืองก่อนจะเริ่มแผนต่อไป นั่นคือการบรรทุกคนเต็มคันรถเพื่อเข้าไปยึดโรงงานของคานาเลสทำให้ความน่าเชื่อถือของเฮกเตอร์ลดลงเรื่อยๆ ขั้นต่อไปคือการลอบสังหารเฮกเตอร์ ระหว่างที่เขากำลังซื้อขายกับพวกโคลัมเบียด้วยสไนเปอร์ ซึ่งจะทำให้แก๊งคานาเลสคิดว่าพวกโคลัมเบียที่ไม่พอใจเป็นคนยิงและสู้กันเอง แองเจโลเลยจะไปคุยกับพวกโคลัมเบีย ส่วนวิกเตอร์ถูกส่งไปจัดการกับเดอะเซนแต่กลายเป็นวิกเตอร์ที่ถูกเดอะเซนฆ่าตายซะแทน และเดอะเซนยังหันไปร่วมมือกับพวกโคลัมเบียอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่ทำให้พวกโคลัมเบียตัดสินใจร่วมมือกับเดอะเซนก็คือแองเจโลที่เข้ามากราดยิงพอดีเพราะคิดว่าพวกโคลัมเบียฆ่าพี่ชายของเขา เดอะเซนจึงบุกอพาร์ตเมนต์ของแองเจโลแต่แองเจโลหนีไปได้ถึงสนามบิน เรื่องนี้จึงจบที่เรายิงจรวดใส่เครื่องบินของแองเจโลทำให้แก๊งลอสคานาเลสถูกทำลาย แก๊งที่2 ไวส์คิง จอนนี่อธิบายว่าผู้นำของแก๊งนี้คือเบนจามินคิง แต่ไอชาก็โทรเข้ามาขัด บอกว่ามีคนลักพาตัวน้องสาวของเธอไป ซึ่งเป็นคนที่ 6 แล้ว จอนนี่เชื่อว่าเป็นฝีมือของไวส์คิงแน่นอน เขาเลยให้เราแอบขับรถตามไปและช่วยสาวๆกลับมาได้สำเร็จ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น ไอชาที่เป็นทั้งนักร้องและแฟนสาวของจอนนี่ได้เซ็นสัญญากับบริษัท Kingdom Come Records ของแก๊งไวส์คิง แต่บริษัทกลับขูดเลือดขูดเนื้อจนเธอไม่ได้พัก จะลาออกก็ไม่ยอมให้ออก ไอชาเลยอยากให้เราช่วยปลอมการตายของเธอ เราเลยต้องจัดฉากวางระเบิดรถของไอชาทำให้แก๊งไวส์คิงเสียรายได้จำนวนมหาศาลไป เป้าหมายต่อไปคือทันยาวินเทอร์สที่ดูแลการค้าประเวณีให้แก๊งไวส์คิง แฟนของเธอคือแอนโทนีกรีนที่เป็นบอดี้การ์ดของหัวหน้าแก๊ง แต่ในขณะเดียวกันทันยาก็แอบคบชู้กับวอร์เรนวิลเลียมส์ผู้จัดการบริษัท Kingdom Come Records แฟนของทันยาจึงเป็นคนใกล้ตัวหัวหน้าทั้งคู่ จอนนี่เลยส่งเราไปสู้กับพวกไวส์คิงและยึดซ่องที่ทันยาดูแลมาได้ เบนจามินเลยส่งคนมายึดคืนและเกิดการปะทะขึ้นตามมา ครั้งนี้เรากับจอนนี่เลยบุกไปเล่นงานทันยาถึงที่ แต่เรากลับพลาดท่าถูกทุบไปซะก่อน ส่วนจอนนี่ถูกลูกซองยิงขา แต่เขาก็ยังใช้มีดพกสู้กับแอนโทนีเพื่อเปิดจังหวะให้เราหนีออกมาจนได้ จูเลียสเลยส่งเราไปสลับตัวกับคนขับรถของทันยาทำให้เราฆ่าแอนโทนีและตามไปช่วยจอนนี่กลับมาได้ แผนขั้นต่อไปคือการปลอมตัวเป็นคนของไวส์คิงแล้วก่อเรื่องไปทั่วทำให้ถึงแม้ไวส์คิงกับตำรวจจะเป็นพวกเดียวกัน ตำรวจก็ยังถูกบังคับให้ต้องสู้กับไวส์คิงเพื่อรักษาภาพลักษณ์ต่อหน้าประชาชนอยู่ดีทำให้อำนาจของแก๊งไวส์คิงลดลงเรื่อยๆ วอร์เรนที่ไม่พอใจกับการเดินเกมของเบนจามิน จึงคิดจะยึดแก๊งไวส์คิงมาเป็นของตัวเองทำให้เบนจามินต้องหนีตายและตัดสินใจโทรหาจูเลียสเพื่อขอความช่วยเหลือจากเดอะเซน เราเลยถูกส่งไปช่วยเบนจามินกลับมา ซึ่งธัญญาก็ฉวยโอกาสนี้ฆ่าวอร์เรนและยึดแก๊งไวส์คิงมาเป็นของตัวเอง ด้านเบนจามินก็ยอมตกลงกับจูเลียสว่าเขาจะยอมวางมือหลังจากได้แก้แค้นธัญญา แผนของเบนจามินคือเขาจะพาเราไปแหล่งกบดานต่างๆของแก๊งไวส์คิงแล้วล่อพวกนั้นไปเจอกับตำรวจ จากนั้นตำรวจจะจัดการต่อเอง เมื่อไม่เหลือกำลังคน เรา จอนนี่ และเบนจามินก็บุกไปฆ่าธัญญาถึงในออฟฟิศ จากนั้นเบนจามินก็ไปจากเมืองตามที่สัญญาเอาไว้ แก๊งที่ 3 ลินยังคงแฝงตัวอยู่ในเวสไซด์โรลเลอร์สภารกิจแรกที่เราได้รับจากลินคือการปล้นรถที่จะส่งไปให้พวกโรลเลอร์เพื่อนำมาปรับแต่งให้มันระเบิดหลังจากที่เครื่องร้อน ภารกิจต่อไปคือการตีสนิทดอนนี่ที่เป็นช่างเครื่องเพื่อเข้าไปวงในของแก๊งโรลเลอร์สแผนคือเราจะต้องโจมตีที่ร้านของดอนนี่แล้วลินจะเข้าไปช่วยดอนนี่ออกมาทำให้เธอได้เจอกับวิลเลียมชาร์ปที่เป็นหัวหน้าและโจเซฟไพรส์หลานของเขาทำให้เราได้รู้ว่าแก๊งโรลเลอร์วางแผนจะปล้นรถบรรทุกอะไหล่เพื่อนำไปขายต่อแต่สุดท้ายเราก็ขวางเอาไว้ได้ ดอนนี่เลยเสนอให้เขากับลินไปขโมยรถเพื่อนำมาแยกส่วนแต่ก็ถูกเราขวางไว้ได้อีก เมื่อถูกเดอะเซนต์ก่อกวนถึง3ครั้งวิลเลียมก็คิดแล้วว่านี่ไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญและคนที่รู้แผนนี้ก็มีแค่4คนเท่านั้นซึ่งเขามั่นใจว่าตัวเองหลานของเขาและดอนนี่ไม่ใช่คนทรยศแน่ วิลเลียมจึงจับตัวลินมาและบังคับให้เธอโทรไปเรียกเรามาพบทำให้เราเดินเข้ากับดักเต็มๆและถูกจับไปขังไว้ในรถ จากนั้นวิลเลียมก็ยิงลินต่อหน้าดอนนี่ดอนนี่ที่โกรธจัดเลยขับรถออกไปก่อนที่วิลเลียมจะผลักรถลงแม่น้ำเราหนีออกมาได้แต่ลินตายอยู่ในรถหลังจากรอดมาได้เราก็ขับรถไล่ล่าและฆ่าวิลเลียมเพื่อแก้แค้นให้ลินได้สำเร็จทำให้โจเซฟที่ขึ้นมาเป็นผู้นำโกรธจัดเขาเลยนำคนโจมตีเดอะเซนต์แต่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายโจเซฟที่พลาดท่าถูกฆ่าตายคารถอำนาจทั้งหมดของสตีลวอเตอร์จึงตกอยู่ในมือเดอะเซนต์ถึงแม้จะมีคนต้องเสียสละไม่ว่าจะเป็นลินที่ตายในภารกิจหรือจอนนี่ที่ได้รับบาดเจ็บแต่สิ่งที่พวกเขาทำจะช่วยคนอีกหลายครอบครัว ในที่สุดสงครามแก๊งในเมืองสตีลวอเตอร์ก็จบลงและด้วยผลงานที่ทำเอาไว้จูเลียสจึงแต่งตั้งให้เราขึ้นเป็นรองหัวหน้าแต่เขากลับถูกจับกุมแทบจะทันทีและหัวหน้าตำรวจริชาร์ดมอนโรก็โทรเข้ามาสั่งให้เราไปฆ่าผู้ว่าวินสโลว์ขวัญใจประชาชนเพื่อแลกกับตัวจูเลียสซึ่งเราก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมทำตาม แต่ถึงจะทำสำเร็จริชาร์ดก็ยังไม่ยอมคืนตัวจูเลียสให้เพื่อจะได้เก็บเดอะเซนต์เอาไว้ใช้ทำงานสกปรกได้อีกเรื่อยๆพอสถานการณ์กลายเป็นแบบนี้จอนนี่ก็โกรธและอยากจะฆ่าริชาร์ดให้ได้เด็กซ์เลยออกความเห็นว่าหัวหน้าตำรวจอย่างริชาร์ดจะต้องไปร่วมขบวนงานศพของวินสโลว์ที่เป็นนักการเมืองขวัญใจประชาชนแน่ตัวเราที่ตอนนี้ขึ้นเป็นผู้นำของเดอะเซนต์จึงนำคนไปลอบสังหารริชาร์ดระหว่างที่เขาอยู่ในขบวนรถงานศพ แต่ฮิวจ์นักการเมืองโกงกินก็ติดต่อเข้ามาบอกว่าเขาอยากร่วมมือกับเดอะเซนต์ฮิวจ์เลยนัดเจอเราบนเรือยอชต์ของเขาเพื่อคืนตัวจูเลียสซึ่งฮิวจ์ก็ขอบคุณที่เราช่วยฆ่าผู้ว่าวินสโลว์ที่เป็นศัตรูทางการเมืองเพราะถ้าให้เขาสู้เองเขาคงไม่มีทางชนะเมื่อไม่มีวินสโลว์คะแนนเสียงก็จะเทมาที่เขาตำแหน่งผู้ว่าคนต่อไปต้องตกเป็นของฮิวจ์แน่ซึ่งเขามีแผนจะปฏิรูปเมืองสตีลวอเตอร์และการที่เดอะเซนต์ระเบิดขบวนรถของริชาร์ดก็แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงซึ่งช่วยให้ผู้คนหันมาสนับสนุนการปฏิรูปของเขามากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเดอะเซนต์ที่เป็นแก๊งคุมถิ่นนี้ก็เป็นอุปสรรคต่อแผนการนี้ด้วย ฮิวช์เลยคิดจะจ่ายเงินเพื่อขอให้เดอะเซนหลีกทางไป แต่เดอะเซนคงไม่ยอม เขาเลยข้ามขั้นตัดสินใจหลอกเอาเรามาฆ่าที่นี่ และวางแผนจะแฉเรื่องที่เดอะเซนฆ่าหัวหน้าตำรวจ เพื่อที่เขาจะได้กำจัดเดอะเซนให้สิ้นซากและปฏิรูปเมืองได้ตามที่วางแผนเอาไว้ ซึ่งฉากนี้จะมีการเฉลยว่าจริงๆแล้วทรอยเป็นสายของตำรวจ ส่วนจูเลียสอยู่บนสะพานไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ แต่ยังคุยกันไม่ทันจบ เรือที่เรากับฮิวช์อยู่ก็เกิดระเบิดขึ้นมา ซึ่งเป็นตอนจบของ Saints Row ภาคที่ 1 ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ